ในที่สุด Melon Playground มันก็อัปเดตแล้วนะครับผมในวันนี้จากเวอร์ชัน สามสิบสองจุดหนึ่ง กลายเป็นเวอร์ชัน สามสิบสองจุดสอง นะครับผมใน Melon Playground นะ เรามากดดูอัปเดต ฮะ ทำไมมันจะเป็น สามสิบสองจุดศูนย์ อยู่แล้ววะ รู้สึกว่าไอ้ข้อมูลในอัปเดตนี่เขายังไม่ได้อัปเดตนะ มันยังเป็น สามสิบสองจุดศูนย์ อยู่เลย <laughs> ชิบหายแล้ว แล้วจะอ่านยังไงฮัลโหล ผมสามารถอ่านได้ไหมโอเค ไม่มีเลยโอเคผมคงต้องอาศัยเข้าไปในเกมดูแล้วนะ ถึงจะรู้ว่ามันอัปเดตอะไรบ้างนะ นี่ครับผมหลังจากเข้ามาแล้วนะ ก็มีอีเวนต์ฮาโลวีนนั่นเองนะครับผม Daily Login นะผมเออเมื่อวานผมแอบเข้ามาดูนะ ผมได้ผมได้ขวานมาอันนึงนะ ส่วนวันที่สองผมได้ สามสิบ บาทนั่นเอง นี่แหละทีนี้แหละผมก็จะมีเงินไปซื้อ mod แล้วนะ ใจมากเลยเกมที่ให้เงินมานะ เงินเกมนี้แม่งหายากชิบหายเลยนะ เว้นแต่จะเติมมานะ <laughs> หรือไม่ก็ต้องรออีเวนต์นะนะ ถึงเราจะมีเงินเอาไว้ไปซื้อ mod มาเล่นนะนะ เคลมไปเลย แล้วก็จะมีหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมานะครับผมที่เป็นหน้า pumpkin ฟักทองนะ เขาจะให้ขวานเรามาประมาณ ห้า อันนะครับผมตอนเริ่มเกมนะ เออเมื่อวานผมแอบเข้ามานะ ผมเข้ามาปุ๊บผมได้มา ห้า อันนะเฮ้ยเดี๋ยวตรงนี้มี quest ด้วยไหนลองดูดิ โอเค เราสามารถทำ quest ได้ แล้วก็เราจะได้รับขวานมาหนึ่งอันนะ ถ้าเราทำสำเร็จคือเอ่อขวานมันเอาไว้ทำอะไรวะ ฮัลโหล อยากรู้จัง แล้วขวานก็สามารถเติมซื้อได้ด้วยนะเติมซื้อสี่ดอลได้ยี่สิบห้าอัน สามารถดูวิดีโอได้ด้วยได้ทีละหนึ่งอัน อ๋อ อยากรู้จริงๆเลยมันเอาไปทำอะไร อ๋อ เข้าใจแล้ว ก็คือเอามาซื้อตังค์นั่นเอง โอ้ไม่แบบนี้แหละดีเลย แบบนี้แหละผมชอบเลย ผมจะมีตังค์ไปซื้อ mod แบบรวยล้นเลยนะ ถ้าเกิดผมทำ quest แล้วผมเอาขวานมาแลก พอเรามาดูอีกทีนะ มันไม่ใช่ขวานนะ มันเป็นกุญแจนะครับ ผมก็รู้แล้วนะว่ามันเอาไว้ทำอะไรนะ ไอ้ขวานเนี่ย มันขวานหรือ hammer ก็ไม่รู้นะ มองไม่ออก ให้เราเอาไปกดที่อ่า pumpkin ที่อยู่ตรงข้างหน้าเราตรงนี้นะ ไอ้ก้อนใหญ่ๆโตๆที่มองหน้าเราอยู่เนี่ย ไอ้หน้ายิ้มเนี่ย โอเค พอเรากดปุ๊บ นี่ครับ มันก็จะเป็นหนึ่งทับแปดนะครับ นี่ถ้าเกิดคืออ่าผมไปศึกษามานะ เขาบอกว่าถ้าเรากดครบจนแปดครั้งแล้วทำลายมาได้ครั้งหนึ่งนะ มันก็จะได้ key มาหนึ่งอัน สวยเลย แต่คือเรามีแค่ห้าอันนะ กดไปเลยนะ แม่งสี่อันที่เหลือเนี่ยจบเลยอุ้ย โอ้โห โอ้โห หน้าฟักทองเราเละเลย ในเมื่อเราไม่เหลือขวานแล้วเนี่ย สงสัยคงต้องมาทำ quest ในนี้แหละนะ โอเคครับ เราคงต้องมาทำ quest นี้ก่อนนะ หาค้างคาวใน map น้ำกรด โอเค ได้เลย เฮ้ย เดี๋ยว what ผมกลับมาหน้าเมนูผมเจอไอ้ pumpkin มองหน้าอยู่ ชิบหายแล้วกดแล้วมันจะผีหลอกกลางหน้าจอไปเนี่ย แม่งเอ้ยผมกลัว โอเค ไม่มีอะไรนะ แม่งก็ทำเราหลอนเกิน คือจะจ้องมองหน้ากันแบบนี้ไม่ไม่ไปไหนเลยเหรอฮัลโหล โอเคครับ เรามาที่ Acid Pool กันดีกว่านะ เข้ามาแล้วนะเขาบอกว่าให้เราหาค้างคาวนะครับค้างคาวมันอยู่ไหนฮัลโหลค้างคาวฮัลโหล ฮัลโหลอุ้ยนี่ไงเจอแล้วหนึ่งตัวครับ นี่เก็บไปแล้วครับ เราก็ได้มาหนึ่งทับสามนะ อันนี้อีกตัวหนึ่งครับ โอเค เก็บไปสองแล้วสามอ่ะง่ายมากครบแล้ว เห็นปะแล้วเราก็มารับ key กันเลยดีกว่า นี่หนึ่งอันกดตีไปเลยแผะเรียบร้อยครับเหลืออีกสอง key นะครับเหลืออีกสองอันนะครับผมที่เราจะต้องตีให้มันแตกนะไอ้ฟักทองเนี่ย ต่อไปนะครับ เอาปีกไปใส่เมลอนตัวไหนก็ได้ตัวหนึ่งโอเค ได้เลยเสกเมลอนขึ้นมา ผมไม่รู้นะว่ามันต้องใช้ปีกอันไหนนะ ผมพิมพ์ไปเลยแม่ง wing จบนี่เจอไปแล้ว wing หยิบมาเลยนะ แล้วผมก็ใส่ เรียบร้อยครับ แค่นี้ครับได้ขวานมาแล้วนะ ถ้ามันจะง่ายขนาดนี้นะ โอ้โห จัดไปใช้เข็มฉีดยาฮิวใส่เมลอน โอเค มันจะง่ายเกินไปแล้วนะ มันจะง่ายเกินไปหรือเปล่านะ จิ้มไปเลยนะนี่อ้าว <laughs> จิ้มแรงไป โอเค ได้มาแล้วนะ quest เสร็จแล้วครับ เราก็เข้ามาดูที่ quest ตรงนี้ แล้วก็เปิดดูเลยนี่รับไปเลยนะ เรียบร้อยครับ อันนี้เขาบอกว่าให้ผสมน้ำมันกับไวรัสนะครับ เออ เฮ้ย อันนี้เริ่มยากขึ้นมาหน่อยฮะ วิธีการผสมกันเนี่ย ผมคงทำสไตล์ผมนะ ผมจะลองเอาขวดน้ำออกมาก่อนนะ แล้วทีนี้ผมจะลองเสกน้ำมันออกมาดู น้ำมันเสร็จปุ๊บผมก็จะพิมพ์หาคำว่า อ่า นี่ครับไวรัสนะ นี่เสกมาแล้วนะ ครบทุกอย่างแล้วนะ ผมจำไม่ได้ว่ามันเชือกอันไหนที่มันผสมกันวะลืม ฮัลโหล เชือกอันไหน โอเค อันนี้เลยมะที่เป็นรูปไข่เนี่ย นี่ครับ ผมก็จะเติมเข้าไปเลย แล้วก็นี่เรียบร้อย เติมเข้าไปแล้วครับ เดี๋ยวนะมันใช่หรือเปล่าวะ โอเคผมรู้แล้ว ผมว่าเราลองเอาบาเรลมาเชื่อมกับอันนี้ดูนะ นี่ครับขวดน้ำแล้วก็ไวรัสด้วยกันนะ เชื่อมเข้าไปแล้วจะเกิดอะไรขึ้น ฮัลโหลอยากรู้จริงเลย โอเค ผมน่าจะพลาดเองนะ ดูเหมือนว่ามันจะเป็น liquid เขาบอกว่าเป็น liquid นะ ผมก็เลยลองเสกเครื่อง liquid มาดูนะ แล้วผมจะเสกบาเรลขึ้นมา เสร็จปุ๊บผมก็จะเอาไวรัสมาด้วย นี่ไวรัสบาเรลมาเลยทั้งสองอันเลย นี่เราก็ลากใส่เข้าไปนะ นี่เลยครับ เรียบร้อยครับ quest เสร็จแล้วนะ เออ แม่งเอ้ยผมผมโง่ตั้งนาน <laughs> โอ้สรุปคือมัน mix กันในเครื่องนี้นะ ไม่ใช่ไป mix กันในขวดนะ เออ ผมแม่งเอ้ยนั่งมั่วนิ่มตั้งนาน แต่ไม่เป็นไรนะ ถือว่า quest ผ่านแล้วนะ ก็คือกลายเป็นฉลาดขึ้นแล้วนะ เราก็มารับ quest กันตรงนี้เลยนะนี่ กดรับไปเลย เรียบร้อย Oh my god แล้วทีนี้เรามาที่ quest สุดท้ายนะ แม่งเอ้ยทำไม quest มันยากขนาดนี้วะอันเนี้ย อันนี้จริงๆมันไม่ได้ยากอะไรเลยนะ มันแค่ไปซื้อของในเวิร์กช็อปนะ แต่ดูมันบอกว่าซื้ออะไรก็ได้นะ ก็คือเราก็จะต้องเสียตังค์เราก็ต้องเสียตังค์ M ที่เราอุตส่าห์เก็บมาขวาบนนะ เพื่อที่จะมาแลกกับไอ้ขวานอันนี้นะ โอ้ คุ้มไหมเนี่ย โอเคทำก็ได้ ผมจะไปที่เวิร์กช็อปเลยแล้วกัน แล้วทีนี้ผมจะหาอันที่มันราคาถูกสุดๆก่อนนะ แล้วก็ซื้อนะ มีสัก ยี่สิบ บาทไหมเนี่ยฮัลโหล <laughs> Oh my god ทำไมมันมีแต่อัน เก้าร้อย อันเป็นพันเลยวะเนี่ย แม่งเอ้ยซื้อทีคือตังค์หมด ไม่เป็นไรนะครับ เรามาที่ซ้ายบนตรงนี้นะ แล้วก็กด name ปุ๊บ แล้วก็กดคำที่ price นะครับผม price เสร็จปุ๊บ แล้วก็เลื่อนลงมาเหลือสักนี่ครับหนึ่งบาทมันมีไหม <laughs> อย่าบอกว่ามีนะฮัลโหล มีจริงนี่สะดุ้งเลยนะ โอเค ไม่มีนะ มีแต่ของฟรีนะ แล้วแต่ว่าผมต้องดูโฆษณาดิ อ่ะ เราเริ่มแค่ ยี่สิบ บาทก่อนแล้วกัน นี่เลย เฮ้ย มีจริง เฮ้ย สรุปว่ามันมีของราคา ยี่สิบ บาทด้วยครับ เฮ้ย สรุปว่ามันมีของราคา ยี่สิบ บาทด้วยครับคุณผู้ชม นี่โยริจิ Demon Slayer นี่โดริจิที่มาจาก Demon Slayer โอเค ซื้อเลยแล้วกัน buy เลย อย่าไปรอช้า เรียบร้อยครับ ผมซื้อเรียบร้อย quest เสร็จยังดาวน์โหลดด้วยเลย นี่ ผมจะบอกอะไรคุณผู้ชมให้นะครับผมนะครับ ผมซื้อไปแล้วนะ แต่ว่ามันก็ไม่เสร็จ quest ให้ผมอะนะ เออ คือผมเศร้ามากเลยอะผมอุตส่าห์เสียตังค์ไปตั้ง ยี่สิบ บาทเนี่ย ยี่สิบ บาทเลยนะคุณผู้ชม ยี่สิบ บาทเลยนะ หายากชิบหายเลยนะเกมเนี่ย ผมซื้อของในเวิร์กช็อปแล้วมันไม่ unlock ให้ผม ผมอยากจะบ้า ช่างมันนะครับ เรามาทำลายฟักทองกันดีกว่านะ นี่เลย เรามี สาม อันแล้ว เรากดเข้าไป ตึง ตึง เฮ้ย ค้าง ฮัลโหล เอาเอามาอีกรอบหนึ่ง เรียบร้อยครับ ผมทำลายฟักทองเรียบร้อย ผมได้ key มาหนึ่งอันแล้วก็ตังค์ห้าสิบบาท เย้ โอเคแล้วตอนอุ๊คราวนี้มันเป็นหน้าอะไรวะเนี่ย โอ้โห มันคือหน้า มันชื่ออะไรนะผลไม้อันเนี้ยผมลืมชื่อแล้ว แม่งเอ้ยดูหน้ามันดิ ดูทรงแล้วน่าจะเป็นสกัวชนะครับผม ใช่เปล่านะ ผมไม่รู้นะ น่าจะใช่นะ โอ้เย่รู้สึกว่า quest ผมจะหมดแค่นี้นะ ช่างแม่งนะ อันเนี้ยอันล่างผมไม่ทำแล้วนะ แม่งเสียตังค์ฟรี อุตส่าห์ซื้อมา ไว้ผมรออีกวันหนึ่งดีกว่านะ ให้ quest มันรีดีกว่าแม่งเอ้ยเซ็งว่ะ อุตส่าห์ซื้อมา ไม่ได้อะไรเลย โอเค ผมมาหา mod ดูดีกว่านะที่เราโหลดมาเนี่ย อ่า โยริจิเนี่ย มันอยู่ไหนนะ เอิมฮัลโหลโยริจิ นี่ไงครับ โยริจิมาแล้ว ผมลากเข้ามาดูเลยนี่ ว้าว โคตรเท่อะดูดิ โอ้โห เขาทำแอนิเมชันดีมากอะนี่ก็คือเอ่อ mod ราคา ยี่สิบ กว่าบาทนะครับผม นี่นะครับ mod ยี่สิบ กว่าบาทนี่คือเราได้แบบ โอ้โห skin ระดับพรีเมียมเลย เอาคุณภาพเลยนะ The best ของ The best เลยนะ ไม่ต้องไปหาแพงราคา ห้าร้อยกว่าบาทหรือพันกว่าบาทเลยนะนี่นะ ผมแนะนำเลยนะนี่ mod ตัวนี้เลยนะ แต่ว่าทำอะไรได้บ้างเนี่ย แต่ดูทรงแล้วน่าจะใช้พลังไม่ได้นะ ดูทรงแล้วจะเป็นแค่ skin นะนะ เออ แต่ก็ถือว่าดีนะ ยี่สิบ บาทก็สมราคาของเขาอะนะ ผมว่านะ เนี่ยแหละของแท้เลย ผมแนะนำเลย mod ตัวนี้โยริจินะโอเคถ้าเราจะแลกตังค์ก็เราคงต้องหาอีกสัก สอง อันนะครับผมเราจะได้เป็น สาม อันใช่ไหมแล้วก็เอามาแลกตรงนี้ หนึ่งร้อย บาทนะครับ ส่วนถ้าเราอยากได้ สามร้อย บาท เราต้องมี เก้า กุญแจนะครับ เราถึงจะมาแลกได้นะครับ นี่หนทางของเราอีกยาวไกลแสนไกลเลยนะกว่าจะได้ตังค์ขนาดนี้นะ ทำไมมันเหนื่อยจังเลยนะ เกมนี้ อืม ถ้าอยากได้เยอะคงต้องไปเติมเอานะ ผมว่านะเกมเนี้ย <laughs> เออ อีเวนต์เขาก็มาประมาณที่ แปด วันนะครับผม แปด วัน สิบเจ็ด ชั่วโมงนะ โอเค ก็รีบไปเล่นกันนะครับ อย่าลืมเข้ามา login กันล่ะ เดี๋ยวอดได้ตังค์นะ อดได้ตังค์ไปซื้อ mod จบเลยนะ ตังค์มันจะเริ่มเยอะขึ้นนะครับผม Day สี่ก็จะ ห้าสิบ บาท Day หกก็ ห้าสิบ บาท พอ Day แปดก็ แปดสิบ นะครับผม ถ้าใครล็อกถึง Day สิบ เมื่อไหร่นะครับผม เราจะได้ขวานประมาณ สิบ อัน แล้วก็จะได้ M ประมาณ หนึ่งร้อย เชียวนะ โอ้โห รวยกันไปข้างหนึ่งเลยครับ ก็รวมๆแล้วก็ได้ประมาณ สองสามร้อย เลยนะสำหรับอีเวนต์นี้ โอเค ส่วนผมก็คงต้องรอ quest มันรีอย่างเดียวนะ แม่งเลย คือว่า ไอ้ quest เมื่อกี้ซื้อไปแม่งเสียตังค์ไม่ได้อะไรเลยนะ เออ เซ็งสุดๆไปเลยนะ ตอนนี้ยังเซ็งไม่หายเลย เซ็งเซ็งยันในชีวิตจริงเลย หรือไม่ก็ถ้าเกิดอยากได้ขวานเยอะๆก็มาเติมเอานะ <laughs> เติมเอาตังค์ยังคุ้มกว่าเยอะเลยใช่ไหมนะ นั่นแหละใช่เลยนะ เติมตั้งสี่ดอลเห็นไหมสี่ดอลก็ได้พันหนึ่งแล้วนะ ผมก็ว่างั้นแหละนะ แต่ผมคงอาจจะยังไม่เติมหรอกนะ <laughs> ก็ต้องดูกันไปอีกทีเลยนะครับ ผมว่านะ นะครับผมก็วันนี้ก็ พอกันแค่นี้กันนะครับผมเสียตังค์ฟรีไป ยี่สิบ บาท แต่ได้คืนมา ห้าสิบ บาท โอเค คุ้มนะกำไรนะกำไร สามสิบ บาท นี่คือเล่นเกมนี้คือต้องแบบมานั่งคำนวณกำไรเหมือน <laughs> โอ้ my เออ จริงๆนะตังค์มันก็หายากเกินไปนะเกมเนี้ย ไม่เป็นไรนะ ผมจะเก็บตังค์ไปเรื่อยๆเลยนะ ก็นะ วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมถ้าชอบก็ก็วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ไว้เรามาเจอกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ